นี่มาดูเลนส์อันนี้ เลนส์ย้อมสีชาไล่สีระดับสี่ครับนี่ นี่ เข้ากับกรอบแว่นอันนี้จะประกอบอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับประกอบอยู่ลักษณะอย่างนี้ นี่สีก็จะประมาณนี้เวลาทำเสร็จแล้วก็สีก็จะมาอยู่ประมาณนี้ ส่วนนอกนอกกรอบก็ตัดทิ้งหมดเลยอ่า จะบอกว่าอยากได้สีอะไรสีชาสีเทาสีเหลือง สีฟ้าสีม่วง ได้หมดแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนี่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 ให้ดูอีกอันหนึ่งนะนี่คือลูกค้าก็สั่งเป็นสองอันอันนี้คือสีดำระดับห้าไล่สี เนี่ยสีดำไล่สีระดับห้าแต่ไม่ได้ใส่กรอบอันนี้นะใส่กรอบหนึ่งนี่อย่างนี้ ที่เหลือก็ตัดทิ้งเนี่ยก็สวย นี่คือแบบไล่สีนะ แต่ถ้าเราชอบแบบว่า ย้อมเต็มเลนสีดำทั้งเลนเท่ากันทั้งเลนก็ได้ย้อมไล่สีก็ได้แล้วแต่ชอบเลยออกแบบ ออกแบบแว่นตาของตัวเองได้เลย อันนี้คือลูกค้าใส่ปั่นจักรยานนี่ปั่นจักรยานอยากได้กันแดดนิดหน่อย ก็เลยสั่งเป็นสีชาอันหนึ่งแล้วก็เป็น สีดำอันหนึ่ง ก็ไว้สลับกันใช้อ่า อยากได้สีอะไรก็สั่งได้เลยครับเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วให้สวยงามแค่ไหนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูสวยสวยมากใครชอบสั่งได้นะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดู เสร็จแล้วนี่เป็นไงเดี๋ยวชมชมนี่ อ่าสวยไหม ลายสีสวยงามนะ สวยเลยอันนี้คือสีชาไร้สีระดับสี่นะครับ คุณสามารถออกแบบ แว่นของคุณเองได้เลยไม่ว่าคุณจะเป็นค่าสายตาสั้นสายตายาว สายตาสองเลนสายตาเลน progressive ไม่ว่าเลนอะไรคุณก็สั่งได้แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไล่สีเลนไล่สีเลนย้อมสีเดียวเต็มทั้งเลนได้หมดเลย คุณออกแบบของคุณได้เลยแล้วอยากได้แบบไหนก็สั่งได้เลยครับ แว่นเทพนครปฐมยินดีให้บริการครับ แจ๋วนะเอ สีชาไล่สีระดับสี่